สวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้ต๋อนเจ๊าๆ นะครับ 6 โมง 40 นะครับ แต่ว่ายังบ่แจ้งเลยนะครับ เหมือนหมอกจะลงนะครับ เจ๊านี่นะครับ อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ 23 24 องศานะครับ อันนี้เดี๋ยวมาเอาลูกกุ้งนะครับ แต่ว่ามาใส่ลอบดักลูกกุ้งไว้นะครับ จะเอาไปเป๋นเหยื่อตกปลาวันนี้นะครับ ครับ มารอดูนะครับ ว่าจะได้นะครับ เจ๊าหมอกตกอยู่นะครับ ใส่ไว้สามหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ในคลองกั๋นนะครับ ใส่ไว้ในคลองใหญ่ไว้หลังนี่นะครับ บ่กล้าใส่ไว้นัก กั๋วเขาเปิดน้ำมานะครับ นี่ครับ ใส่ไว้นี่หลังนึงนะครับ โอ้โห เข้าหน่อยเดียวครับ โอ้ เต็มตั๋วใหญ่นะครับ ในคลองเนี่ยนะครับ จะไปดูอีกสองหลังนะครับ ใส่ไว้ไอ้ห้องน้ำตรงกลางนาเปิ้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกั๋นนะครับ บรรยากาศต๋อนเจ๊านะครับ สดชื่นดีนะครับ เนี่ยเขาหว่านข้าวใหม่นะครับ ก่ำลังเขียวเลยนะครับ น้ำนี่มันแห้งนะครับ บ่กล้าใส่ไว้นักนะครับ กั๋วมันหายนะครับ มันโผล่อยู่จี้นะครับ กั๋วพวกมาขโมยนะครับ เดี๋ยวหลังนี้ใส่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังนี้นะครับ จะเข้ากั๋นนะครับ โอ้ ปะตะตะตะ ป้อแม่ปี้น้อง ป๋ากระเดิด ตึงป๋าตึงปูนะครับ โอ้ สงสัยไปไว้บ้านกั๋นแล้วเนี่ย โอ้ ป๋ากระเดิดเป๋นนักนะครับ เนาะ ตึงป๋าตึงปูนะครับ จะไปใส่จะได้เนี่ย ป๋ากระเดิด ป๋ากระดีนะครับ เข้าเต็มนะครับ <laughs> ตึงป๋า ตึงปู ตึงกุ้งนะครับ เดี๋ยวนี้หลังนะครับ โอ้ ยังอยู่ นึกว่าหายไปแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศตอนเจ๊าๆ นะครับ ยังอยู่ ยังอยู่ แล้วใส่ไว้หายหมดนะครับ โอ้ น้ำมันแห้งนะครับ ป๋ากระดีนักนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปเก็บไว้บ้านกันนะครับ เอาไว้แอบนะครับ หมกไหหลำนะครับ ป๋ากระดีปูนะครับ เอาไว้ไปหมกไปอ่อมนะครับ ครับ สวัสดีแหมครั้งนะครับ จากตี้ไปตักลูกกุ้งมาแต่เจ๊านะครับ ก็ได้ลูกกุ้งมาไอ้น้อยนึ่งนะครับ แต่ไซส์บ่ใหญ่นะครับ รอบนี้นะครับ ลูกกุ้ง อันนี้ก็มาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ มาตกแม่น้ำเจ้าพระยา ปกติเฮาจะตกตี้ไอ้ปื้นเก๊าสามฉาปู้นนะครับ แต่ว่าวันนี้มา <laughs> คนมาก่อนแล้วนะครับ ว่ามาเจ๊าแล้วนะครับ มา 7 โมงนะ เกิ่งนะครับ เขามาจอมอยู่ก่อนอยู่แล้ว ก็เลยย้ายมาตี้แพร่นะครับ ครับ ปกติจอมปุ้นนะครับ ต้นสามฉาปุ้นนะครับ เอารถจอดฮ่ม มันมีฮ่มนะครับ ฮ่มจอดรถนะครับ แต่ว่ามีคนมาจอมก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยมาตางใต้แพร่นะครับ มาตางใต้แพร่นะครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงไอ้โค้งน้ำนะครับ
ลุงถ่ายคลิปเหรอ
ครับผม เป็นช่วงโค้งน้ำอะครับ น้ำมันจะแห้งหน่อย บึดเฮาต้องรอช่วงน้ำมันไหลขึ้นก่อนนะครับ จะได้ตี๋ไปตางปุ้นได้นะครับ ตอนนี้บ่แม่นหน้าวัดนะครับ ไปเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็นบ้านทรงไทยนะครับ อยุธยานะครับ เป็นบ้านทรงไทยนะครับ เขตตี้ห้ามตกปุ้นนะครับ ตี้สะพานปุ้นนะครับ เป็นวัดกษัตรานะครับ ตางปุ้นเนี่ยตกบ่ได้นะครับ เป็นเขตอภัยทานนะครับ ถ้าเลยขึ้นจากไอ้เรือสีแดงนี่ขึ้นมาเป็นร้านอาหารนะครับ ช่วงนี้มานี่ตกได้หมดเลยนะครับ ครับ ยันปุ้นนะครับ ขึ้นไปยันบนปุ้นนะครับ ครับ นะครับ มาติดตามรับชมนะครับ ว่าจะได้กี่หางได้ป๋าหยังนะครับ เหยื่อตี้ใจ๊ก็ลูกกุ้งนะครับ ไปดักมาแต่เจ๊านะครับ นะครับ ไซส์บ่ปอใหญ่นักนะครับ ป๋ากระเดิดมันเข้านักนะครับ ตึงป๋าตึงปูนะครับ เข้าปนกั๋นหมดนะครับ มาลองลุ้นกั๋นนะครับ
ปลาหมูครับ ปลาหมู ปลาให้ตัว ฮะ ปลาหมู
นี่เร็ว สองค่ะ
ครับผม นี่ก็ 10 โมงแล้วนะครับ นั่งสักพักหนึ่ง สะแหลบ่พอแล้ว ปลาก็ออกแล้ว ได้ปลากดอยู่ตัวนึงนะครับ นี่ครับ ได้กดคังมาตัวนะครับ แต่เหมาะบ้านปุ้นถ้าจะเหมาะนะครับ นั่งจอมหมดวันหมดคืนนะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เวลาเที่ยง 20 แล้วนะครับ <laughs> นั่งแต่เจ๊าบ่ดึงนะครับ ได้อยู่แต้มเดียวนะครับ ได้ปลากด กดคังอยู่ตัวเดียวนะครับ วันนั้นมาก็ได้ตัวหนึ่ง วันนี้มาก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ได้กดคังอยู่ตัวเดียว บ่ไหวครับตอนนี้นะครับ มาจ่อมเนี่ยคงบ่แนะนำมานะครับ เพราะว่าไอ้โยนไปเนี่ยดึงขึ้นเนี่ยติดโขดหินทุกรอบเลยนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงไอ้โค้งน้ำนะครับ ตางลุ่มน่าจะมีโขดหินนักนะครับ นี่ครับ พวกโขดหินนะครับ ดึงมาติด ดึงมาติดนะครับ เบ็ดหมดไปเกือบ 10 ตะขอแล้วนะครับ ครับ ก็คนพลัดถิ่นหากินหลังคันคงจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เที่ยง 20 แล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะเข้าบ้านกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปตกปลาตังใด เซาะกินตังใด เดี๋ยวก็ว่ากันแหมกำนะครับ ครับ คลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ได้อยู่แต้มเดียวนะครับ ครับ บ๊ายบายครับผม